สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้นะคะ เราก็จะมาชำระ กรรมนะคะที่ทำไว้เมื่อเมื่อวานนะคะที่เราทำสอนทำแท็กนะคะ อี พี หนึ่งนะนี่ไปเปิดดูกันได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แสงมันเข้าอะทางเนี้ยเดี๋ยวทำไงดี อ่ะนี่นะคะเดี๋ยว
เริ่มก็จะมาสอนทำ แท็กสกุชชี่กันค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ วันนี้จะทำเป็นแท็กของเจ้าตัว
เห็นไหมเอ่ย
ออก ไม่ใช่ตัวออก
ค่ะจากคลิปที่แล้วนะคะที่สอนทำแท็กสกุชชี่นะคะ อีพีหนึ่งนะ
สตรอเบอรี่กันนะคะ
ก็ไปดูได้นะคะอันนี้เราทำเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเอาออกมาให้ดูคืออันนี้คือมารีวิวให้ดูนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ปิ๊ง อ่าอยากรู้แล้วสิว่าเป็นยังไง แต่ว่ามันเบี้ยวๆนิดนึงนะคะคือทำครั้งแรกนะ อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจนะคะ จะรีวิวสกุชชี่ทำไม มาเรารีวิวแท็กค่ะ ตัวนี้ก็จะมีแท็กนะคะเป็นสตรอเบอรี่นะคะนี่เห็นไหมเอ่ยสตรอเบอรี่นะ คือไม่ได้สอนทำเลยอะนี่เราคือเราใช้เป็นปากกาเมจิกเขียนนะคะแล้วก็เป็นแบบสกอตเทปนะคะแปะ นี่นะคือมันจะไม่หลุดนะคะ นี่นะ ร้านอะไรอะจำร้านตัวเองไม่ได้ ร้านอะไรอะ ฟองฟองช็อปตรงนี้นะคะ ไอ ดี ไลน์ มันก็คือจะแหว่งไปนิดนึงก็เดี๋ยวมาถามเราได้นะดูจากตรงนี้แทนก็ได้นะคะ ตรงถุงนะ ค่ะ ชิ้นนี้นะคะราคาห้าสิบบาทนะคะนี่ อันนี้คือไม่ได้เขียนราคาไว้นะ ก็จะเป็นแท็กซึ่งตัวสกุชชี่สโลอะค่ะ นะคะก็สโลว์มากเลย โอ้แสบตา อยากได้ส้มไอบูมอะ กี่บาทคะใครรู้ว่าส้มไอบูมกี่บาทก็บอกด้วยนะจะเก็บตังค์ซื้อ ค่ะนี่ก็จะเป็น ก็จะมีเป็นแบบเขียนว่าสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็จะเป็นดอกไม้แล้วก็สตรอเบอรี่สองอัน ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าหาชื่อบอลเชฟได้นะคะก็เอาบอลเชฟมาใส่นะที่มันเป็นเหมือนโซ่โซ่ไม่ใช่พวงกุญแจนะ อันนี้ก็ชอบแล้วนะน่ารักแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำให้ครบทุกอันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวเรามาสอนทำคลิปหน้ากันนะคะเพื่อนๆ ก็ ติดตามเราได้ที่ ชลายน c at gmail dot com นะคะ แล้วก็อะไรนะ ใน YouTube นะคะ ช่องชลายนชลายนเดชะ ช่อง เก้าจุด พี ก็มีน้อยนะคะ แล้วก็สมัยคิดก็คือไม่มีเลย และช่องกัลยาเทสว่างก็มีอยู่นะคะ แต่ก็มีแค่สี่คลิปเท่านั้น เดชะผู้ละออก็มีไม่ค่อยเยอะ สองสามคลิปนะคะ ช่องนี้คือมีเยอะสุดนะคะ นี่ก็จะเป็นแท็กนะคะ ก็จะแถมให้ไปเลยนะคะ ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ไม่เอาอันนี้ได้ไหมโอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เราด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ห้าสิบบาทนะคะเพื่อนโอ้ยไปแล้ว บ๊ายบาย